ประเด็นที่ต้องจัดการของ Red Devil ในช่วงพักเบรกทีมชาติ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพรีเมียร์ลีกก็ได้ทำการแข่งขันกันไปเรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากที่ตลอดสัปดาห์นี้จะเป็นการแข่งขันในทีมชาตินะครับผมซึ่งก็มีประเด็นครับเกี่ยวกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่วันนี้จะต้องมาพูดคุยกันหน่อยนะครับเอริคเทนฮากครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ดูเหมือนว่าจะได้ซื้อเวลาอยู่ในตำแหน่งกุนซือต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าล่าสุดครับเขาพาปีศาจแดงบุกไปเสมอกับแอสตันวิลล่ามาศูนย์ต่อศูนย์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับโดยในเกมที่วิลล่าปาร์คนะครับทั้งเซอร์จิมเลฟคลิปแล้วก็ผู้ร่วมบริหารทีมครับก็ได้ต่างเข้ามาร่วมชมเกมด้วยครับรวมถึงอดีตกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็เข้ามารับชมด้วยครับเทนฮากทำผลงานได้ย่ำแย่อย่างหนักเลยนะครับโดยประเด็นต่อไปนี้เป็นสิ่งสำคัญครับที่บอร์ดบริหารปีศาจแดงอาจจะต้องพิจารณาอย่างเร่งด่วนหากหวังว่าจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในซีซั่นต่อไปครับเราจะพาทุกท่านไปพูดถึงประเด็นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องแก้ไขในช่วงที่พักเบรกทีมชาตินี้ครับอันดับแรกคือปัญหาในเรื่องเกมรับครับจอห์นนี่อีแวนและแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมกับวิลล่าแบบสุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับขณะที่มัตไทเดลิกและลิซันโดมาติเนสต้องกลายเป็นตัวสำรองในรอบหลายเกมที่ผ่านมาครับซึ่งการตัดสินใจของเทนฮากนั้นสร้างความแปลกใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากนะครับและในปัจจุบันนั้นครับเทนฮากก็ยังไม่มีคู่กองหลังตัวกลางที่จะยืนเป็นตัวหลักครับซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุดเพื่อความมั่นคงในเกมรับครับต่อมาเป็นปัญหาในเรื่องของเกมรุกนะครับเมื่อมองไปที่บรรดากองหน้าแต่ละคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนั้นนะครับก็ถือว่าทำผลงานซีซั่นนี้ได้ฝืดสุดๆเลยครับทั้งมาคัสแรชฟอร์ดยิงไปเพียงสี่ประตูจากสิบเอ็ดเกมลามุสฮอยลุนครับกองหน้าตัวเป้านี่ยิงได้แค่ลูกเดียวจากการลงสนามห้าเกมครับและจัวชัวเซิร์ซี่ครับที่เพิ่งย้ายมาใหม่ก็ทำได้หนึ่งประตูจากสิบเกมซึ่งแน่นอนว่าเป็นสถิติการทำประตูที่แย่ที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พวกเขาทำได้ในลีกเจ็ดเกมแรกเลยก็ว่าได้ครับต่อมาครับเป็นฟอร์มการเล่นในภาพรวมที่ย่ำแย่ครับตอนนี้เองแมนยูไร้ชัยชนะมาห้าเกมติดต่อกันแล้วรวมทุกรายการนะครับซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบห้าปีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งเอริคเทนฮากนะครับทำให้แมนยูออกสตาร์ทได้แย่มากๆ เมื่อเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมาครับหรือว่าช่วงเวลาพักเบรกทีมชาติแบบนี้ครับจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแก่การเปลี่ยนแปลงครับช่วงพักเบรกฤดูกาลนี้ได้เปิดโอกาสให้บอร์ดบริหารของแมนยูนะครับและเทนฮากได้มีเวลาที่เข้ามาพูดคุยกันและหาทางแก้ไขปัญหาครับซึ่งผลเสมอสองนัดกับ เอฟ ซี ปอร์โต้ แล้วก็แอสตันวิลล่านั้นจะช่วยยื้อเวลาออกไปได้ซึ่งบางทีครับหากเกมล่าสุดเนี่ยมันจบลงด้วยความพ่ายแพ้เอริคเทนฮากอาจจะโดนปลดไปแล้วก็ได้ครับแต่ก็เอาเลยครับตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวว่าปลดออกมาไงก็ต้องให้กำลังใจกับเทนฮากกันต่อไปก่อนสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่ถ้าถึงกรณีที่เทนฮากต้องออกไปจริงๆนะครับก็มีตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแกเรตเซาเกตครับเกรแฮมพอตเตอร์โทมัสทูเคิลรุดฟันนิเตอร์รอยซิโมเน่อินซากิและคีแรนแมคเคนนาครับซึ่งต้องรอดูกันนะครับว่าเทนฮากจะรอดหรือไม่ครับก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมาที่จะเอามาอัปเดตให้กันนะครับก็ถ้าชื่นชอบหรือว่าไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆที่มีมาฝากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันรอติดตามกันได้เลยครับ